คุณพี่แฟนๆนะฮะอยากได้50แบบว่าจ่ายรอบเดียว
ใช่
ก็ซื้อเป็นเซ็ต3ขวด3สูตรไปเลยจากราคาเต็มเนี่ยทั้งหมดใน 3,000 บาทแล้วก็มีคูปองตอนนี้เนี่ยเหลือ800กว่าบาทเองใน15นาทีนี้นะครับทุกคนนี่เป็นไงล่ะ15ล้านใจครับผมโอ้
ฮะ
ทุกคน
จริงบ่นี่
แล้วเวลาเหลือน้อยแล้วทุกคนกำลังเร่งตอนนี้เร่งกดยอดด้วยเร่งทำยอดให้เป็นตำนานแล้วก็เร่งทำใจให้เป็นเร่งทำใจไม่ใช่
จริงบอก ทำใจให้เป็นตำนาน
เร่งกดใจ เร่งกดใจนะครับเราอยากเป็นไอ้นี่ไหมเป็นแบบ ลูกเรือ
ได้ได้ครับ
เพราะว่าพี่เคยเล่นกับ standee ไปละ standee เราที่ออฟฟิศ
มันทำยังไงครับ
นี่ถ้าพี่ทำมันออกจากลูกเสือสิ
นี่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 
นี่
พี่เก่งพูดโปรโมชั่นไปเลยครับเดี๋ยวน้ำปิงทำเป็นแบบว่า
นี่นี่
ครับก็โปรโมชั่นวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่ อยาก มันพูดว่าไง
ร่วมกิจ
ร่วมกิจนะครับใครอยากร่วมกิจนะครับก็สามารถมาร่วมกิจได้นะครับมีเพอร์รอยนะครับพร้อมลายเซ็น20
ร่วมกิจ
รางวัลนะครับแล้วก็ได้ ร่วมกิจนะครับ special video message นะครับจากเก่งน้ำปิงนะครับจำนวน10 รางวัล นะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ก็พชด นะครับที่ ร่วมกิจนะครับ ก็สามารถหาได้นะครับ
เดี๋ยวเราลองย่อให้หมดเลยไหมให้เขาไปแปลเอาลองย่อเป็นตัวย่อพชดลกนปอย่างเงี้ย
พชด
จะรู้เรื่องกันไหมนี่
จกส นลจดรนะครับ
นี่แหละนี่แหละ
วิดีโอ message นะครับ10วิดีโอนะครับ10 รางวัลนะครับแล้วก็โพลารอยด์20 ใบนะครับเพียงสสคกสก สรสดกด
ฮะ อ่า ไม่ได้เป็น
น ข
อ่าอ่าอ่า
รท
พี่ว่าโอเคแล้วพี่ว่าโอเคแล้ว
ทท
พี่ว่าโอเคแล้วเขาบอก ขอบคุณในความพยายามพี่ว่าโอเคแล้วนะอ่ะ คือตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ10นาที
ครับ
แฟนๆตัวนี้สามารถร่วมกดได้นะครับสามารถร่วมจิ้มใจจบ่ได้เลยเพราะว่าราคาดีเซรั่มหน้า
ครับใช
Good Face Good Family
ใช
นะฮะเอาจากอยู่อ่ย่างนั้นจาก Good Family นะถ้ามี Family ที่ดีแล้วเป็นไงคนรอบข้างก็ happy
ใช่ happy เอาไปได้หมดเลยทุกที่นะครับก็ฝากแฟนๆทั้งบ้าน
happy
support กันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย นะครับขอ Merry Christmas แฟนๆทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับ
เย
นี่เป็นไงล่วงหน้าไปเลย1 เดื
ล่วง
้
อน
หน้าไป
ล่วงหน้าไปเล่
นี
เลย
ย
จริงๆช่วงนี้เนี่ยมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วไงแล้วคริสต์มาสเนี่ยผิวหน้าจะแห้งได้
ครับ
ใช
อะไรได้ก็
่
11 11 ก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวนะครับ ก่อนที่จะเจอซานตาคลอสเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเจอโกสกินก่อนอันดับแรกพอเจอซานตาคลอสปุ๊บ
ใช่
เราแบบว่าผิวสวยไง
อืม
อืม
บางทีซานตาคลอสอาจจะแบบอุ๊ย ให้อะไรเราเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับผม
อืม
ก็ลองกดไปใช้ดูได้นะครับ
อ่า
จริงๆ จริงๆราคามันน่ารักไม่ได้แบบเป็นแบบนี้ตลอดด้วยนะ
ครับ
อันนี้เป็นราคาที่เขาบอกว่า Exclusive Live ไอเก่งน้ำปิงเท่านั้น
11 11
ใช่เป็นราคา 11 11 เท่านั้น
อืมใช่
ถ้าเกิดว่าในวันอื่นๆ
special มาก
อยากจะมากดวันอื่น
ครับผม
ราคาจะเปลี่ยนไหมครับพี่เติร์ด
ราคาจะเปลี่ยนนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยไลฟ์นี้นะครับสำหรับเก่งน้ำปิงเท่านั้นเลยทุกคนขอเสียงให้เก่งน้ำปิงหน่อยฮะ ไม่แล้วคืออันนี้เหลือประมาณ10 นาทีคือพี่ขอฝากนิดนึง
ครับ
วันเสาร์นี้นะครับมี รายการที่เรา3 คนไปถ่ายด้วยกันมา
ฮะ
อ้าว spoil เลยเหรอ
เปิดเลยเหรอพี่โต๊ด
spoil เลย spoil ความสนุกหน่อย spoil ความสนุกหน่อย
ฮะ
<laughs> งงงงเลยตอนนี้
งงงงงง
งงให้ไปในเรื่องของอนาคตนะให้ไปในเรื่องของอนาคต
ไม่แต่ว่า
ลองทายดูว่าคืออะไร
คืออะไรลองทายดูลองพิมพ์มา
คืออะไรฮะ
อ่ะทายกันหน่อยก็ได้นะครับพี่ <laughs> ตั้งใจดูกันเลยทีเดียว
จริงๆมันเกี่ยวข้องกับแบบ การ role play บางอย่าง
เออ
ที่ มันจะต้องแบบอาศัยแบบ จิตวิทยานิดนึง
ไม่และชี้ตรงนี้หันมาหาพี่พี่ก็เลยแบบว่าสมองเหรอ
<laughs> นั่นแหละครับก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นกันแล้วก็
ครับ
แบบพี่โตสนะครับก็พาพวกเราสองคนไปออกรายการที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการออนไลน์ที่คนก็น่าจะแบบ ดูกันเยอะนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งด้วยครับถ้าแบบรายการของเราก็ฝากแฟนๆแบบ
ครับผม
support กันด้วยนะครับ
ทุกคนสามารถปรบมือได้นะฮะนี่เล่นเกม werewolf แน่เลนนี่มาละแน่เลน อาจจะพิมพ์
แน่เลน
แน่เลน
ผิด ทุกคนย้ำอีกทีนะใครที่แบบว่าอยากได้เซรั่มนะครับอยากได้เซรั่มดีๆนะครับคือตัวนี้เนี่ยโกสกินคิดมาให้แล้วทั้งสารสกัดทั้งงานวิจัยแพทย์ผิวหนังก็ทดสอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามสูตรนี้คิดมาให้ตอบโจทย์ปัญหาผิวของคนไทยแน่นอนเปิดประสบการณ์ผิวที่แบบว่าที่เหนือกว่านี่บทพี่โฆษณาไหมบทพี่แบบว่า
ครับ ครับ ว้าว
โฆษณาทีวีมากๆเลยล่ะ
เปิดประสบการณ์ที่เหนือกว่า
นะฮะใครที่ตอนนี้มีเวลานะครับประมาณไม่ถึง10 นาทีแล้วทุกคนไม่ถึง10 นาที <laughs> พี่พูดติดอ่างนิดนึงนะ
ครับ
สำหรับ10 นาทีนี้ไม่ถึงแล้วซะด้วย
ครับ
ซะด้วย
ซะด้วย
เฮ้ยท่าน CEO เรายังโอเคอยู่ไหม
เล่นเยอะจนเพี้ยนไปหมดแล้ว
<laughs>
เล่นภาษาจนเพี้ยนไปหมดแล้ว
นี่อ่ะ
นี่พี่มีระฆังละ
กระดิ่งครับระฆังกระดิ่งระฆัง
นี่ พี่มีระฆังละทุกคนตอนนี้ราคาดีมากๆเลยนะย้ำอีกทีนะครับกับ โกสกินเซรั่มทั้ง3สูตรนะฮะแล้วก็มีสินค้าอื่นๆในแบรนด์ด้วยไปดูกันได้
ครับ
นะฮะเรามีอะไรจะอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะทักอยากจะทาย
ครับ
อยากทำอะไรเราทำได้เลยในไลน์นี้
อยาก ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรารวมถึง Go Skin มาโดยตลอดนะฮะใช่ก็ พี่โต๊ดเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบน่ารักมากๆเลยครับขอบคุณพี่โต๊ดมาก <coughs> ขอบคุณพี่โต๊ดมากๆเลยครับ
กินน้ำ
ใช่ ก็ฝากทุกคนแบบ support พี่โต๊ดด้วยรวมถึงพวกเราด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญคือขอบ่คุณทุกคนมากๆเลยนะครับทุก
ใช
การ support ตั้งแต่แบบซีรีส์จนถึงแบบรางวัลของน้องด้วยเนาะใช่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมใช่
ใช่ก็ ฝากด้วยนะครับต่อไปก็ช่วงสิ้นปีนี้ก็จะรางวัลแบบเยอะหน่อยเนาะก็
ครับ
ใครที่เป็นแบบทีมโบทีมแบบช่วยผลักดันเก่งน้ำปิงอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆที่แบบทุ่มเทกันอย่างเต็ม
ครับ
ครับผม
ที่ ก็ใครที่สามารถแบบ เข้ามาจอยกับครอบครัวเก่งน้ำปิงได้ก็อยากให้แบบแวะเวียนเข้ามาเป็นหนึ่งในแบบ ครอบครัวของพวกเราเนอะก็เชื่อว่าช่วงนี้น่าจะมีคนหลายๆคนที่แบบเข้ามาแบบ
ครับ
ลูบหัวเกาคางก็หวังว่าจะอยู่กับพวกเราเก่งน้ำปิงไปอีกแบบนานๆได้เลย
ก็เข้ามาแล้วอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ครับก็นั่นแหละครับ
อ้าว ทำไมไม่พูดต่ออ่ะ
ครับ
ครับ
จบแล้ว
ครับผม
ครับพี่โต๊ดมีอะไรจะพูดหรือเปล่าครับเหมือนมีอะไรจะพูดนะ
พี่โต๊ดฝากผลงานหน่อยเร็ว
อ่ะพี่โต๊ด
มา
ฝาก
ใช่
ครับ
ฝากด้วยนะครับปีหน้านะครับกับซีรีส์นี่ไม่มีเลยแต่ซ้อม
ครับ
อุ๊ย
เฮ้ย นี่เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยกับไม่ตื่นเต้นอะไรนะเมื่อกี้ นะครับก็ฝากโกสกินด้วยนะครับกับเซรั่มทั้ง3สูตรแล้วก็มีแบรนด์อื่นๆในเครือนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะก็นั่นแหละไปติดตามกันได้
ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงฝั่งซีรีส์ใครที่อยากดูเข็มจีราต้องรอดนะโกแฮก็เป็นสปอนเซอร์ด้วย
ครับ
นะครับเป็นสปอนเซอร์ด้วยก็เข้าไปดูติดตามได้นะจะพ่อครูจะเป็นน้องเข็มนะครับก็คือใครอยาก
ใช่
roleplay ไหนก็สามารถไป roleplay กันได้
ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ฝากเก่งน้ำปิงด้วยนะครับผมกับฝาก ประจำหรือออมทรัพย์ดี
ประจำน่าจะ
อ่ะประจำก็ได้ประจำเลย
แล้วก็ฝาก
ดีกว่า
ดีกว่า
ใช่ไหมล่ะแล้วก็ฝากรายการที่จะ on วันเสาร์นี้ด้วยนะทุกคน
อ่
ครับ
อุ้ยใกล้แล้ววันเสาร์นี้วันนี้วันอะไรอ่ะ
า
วันนี้วันจันทร์พี่
นะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
พี่โต๊ดพูดถึงความประทับใจหน่อยครับที่ได้มาไลฟ์วันนี้
อังคาร คือแล้วบอกว่าวันนี้นะเราเคยไลฟ์คือพี่เนี่ยไลฟ์กลับมาพี่งงเนี่ย
กลับมา
คือไม่รู้ว่าเป็นการนอนน้อยหรือของที่อยู่ในแก้วนะฮะคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเราไลฟ์กับเก่งน้ำปิงเนี่ยประทับใจทุกครั้ง
ครับ
ประทับใจทุกครั้งน้องๆน่ารักมากแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆเก่งมากๆนะครับแล้วก็ยินดีกับความ
ขอบคุณครับ
ครับ
สำเร็จด้วยทั้งคู่
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็ กับความสำเร็จที่ทุกคนเห็นได้ทั้งเข็มจีราเองหรือว่า TikTok Award ที่น้ำปิงได้รับ45ล้านโหวตเธอมันไม่มีใครได้ง่ายๆนะใช่ไหมล่ะไปดูเลยโลกนี้ไม่ใครได้ใช่ปะอาจจะมีแต่ไม่ทราบอ๋อมีอยู่อย่าง
มีอยู่ครับมีอยู่
นะครับ อะไรนะ โอ้ 12 ล้านใจโอ้
อ่า
20 ล้านใจแน่เลย นะครับทุกคนคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเขมจิราต้องรอดเนี่ย ฉันก็เห็น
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 ขอรับ
ฉันก็เห็นว่า
คือฉันก็เห็นตั้งแต่น้องถ่ายตั้งแต่ก่อนถ่ายตั้งแต่แบบบวงสรวงตั้งแต่แบบตั้งแต่เนิ่นแต่นานเนาะ
ใช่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 
ก่อนเปิดกล้องอีกแล้วเราก็พอถ่ายเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปหาที่กองไปดู
ครับ
ที่กองถ่ายแล้วก็ตั้งใจกันมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจจริงๆที่ทั้งคู่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยินดีกับทางทีมงานพี่ออปชั่นด้วยแล้วก็ทางค่ายด้วยทางซีรีส์ด้วยทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกท่านเลยดีใจด้วยมากๆจริงๆ
ครับ เอ๊
นะครับแล้วก็ฝากทุกคนเลยนะฝาก support น้องๆแบบนี้ตลอดไปนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆแบรนด์อื่นๆนะไม่ว่าจะอาหารสัตว์อาหารแมวนะฮะอาหารหมาอาหารแมวนะอาหารเป็ดอาหารไก่นะฮะฟาร์มโชคชัยอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
นมวัวนมแพะเข้าได้หมดนะฮะเข้าได้หมดนะเพราะน้องๆตั้งใจทำงานมากน่ารักมากนะครับเพราะว่าวันนี้จริงๆนี่
ครับ
เพื่อนพี่มานี่มีลูกค้าเข้ามาแล้วนะ
อ่
นี่มีลูก
โอ้
า
ค้ารอ
ย
ครับ
นี่ ลูกค้างง นะครับก็เรานี้ฝากทุกคนด้วยนะทุกคนฮัลโหล อยู่ด้วยกันไหม ฝากโต๊ะด้วยนะครับไม่ใช่ผิดไป
ฝากอะไรถึงแฟ้นคลับพี่โต๊ดหน่อยครับ
ได
โอ้โห
<laughs>
คือถ้าเป็นแฟนคลับพี่ คือหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชินกับพี่ภาพนี้
ครับ
ครับ
นะครับหลายๆคนอาจจะไม่ชินกับพี่ภาพนี้เหมือนกัน
ไม่แต่ว่าใดๆเลยขอแอบอวยพรได้ไหมครับขอให้แบบแฟนๆที่
นะฮะ
support เก่งน้ำปิงแล้วก็โกสกินในวันนี้นะครับไม่ว่าจะ แบบ F ตะกร้าไหนไปก็ตามขอให้ได้เป็นหนึ่งในตองอูที่จะได้มีโพลารอยด์เป็นของตัวเองนะครับโพลารอยด์เก่งน้ำปิงพร้อมลายเซ็นที่วันนี้เรามาในชุดขาวที่สุดจะเท่สุดจะ cool นะครับก็ขอให้ได้เป็น วันที่สมหวังนะครั
ครับ
บ ใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะไว้แบบว่า support กันใหม่แต่ตอนนี้ยังมีโอกาสอยู่ก็กดกันได้เลยนะครับ
นี่ นะฮะโอเคเรามีอะไรไหม
ครับ
<laughs> happy
อ๋อไม่ตอนนี้เขากำลังบอกกันว่าจะกำลังจะ20เพราะตอนนี้กำลังจะ19
คือ
อ่
แล้ว
อ๋ออยากเขาบอกว่าเราปิด
า
19M
ที่20เหรอ
ฝากโปรเจกต์ในอนาคตแล้วกันครับใช่
ฝากผลงานในอนาคตหน่อยเรามีผลงานโปรเจกต์อะไรบ้าง
ฝากผลงานในอนาคตก็น่าจะมีอีกหลากหลาย part ที่เก่งน้ำปิงจะได้ร่วมทำใช่ครับก็ฝากทุกคน support โปรเจกต์ในอนาคตด้วยฮะใช่
เป็นโปรเจกต์แนวไหน
ก็
แนวตั้ง
แนวตั้งนะ
วันนี้เก่งน้ำปิงได้แบบ
ใช่
เก่งน้ำปิงเป็นพ่อแม่ของแนว
เป็น
แล้วที่สำคัญคือฝาก เขมจิรา The Concert ด้วยฮะใช่ก็
อันนี้ประกาศไปแล้วใช่ไหม
ประกาศไปแล้วฮะใช่ฮะใช่ก็รอติดตามครับว่าจะกดบัตรหรือว่ายังไงเมื่อไหร่ครับฝากทุกคนด้วยฮะรับรองว่าเป็นอีกหนึ่ง
โอเค
part ที่ทุกคนน่าจะสนุก กับสิ่งนี้ครับรวมถึงพวกเราด้วยครับท้าทายมาก
สนุกกับ
ผมพูดแล้วขนลุกเลย
ใช่ท้าทายมาก
เมื่อไหร่ครับคอนเมื่อไหร่ประกาศวันยัง
ยังครับเดี๋ยวรอติดตามนะใช่
ประกาศวันนี้อาจจะไม่อย่าขำดิ อาจจะ เกือบไปแล้ว
รอติดตามนะครับผมใช
ใช่ใช
โอ้ยตอน่นี้จะ
่
20 ล้านใจทุกคนอีก500,000เราจะลงหรือเราจะรอ
ไหนไหนไหน
ฮึบซื้ออะไรเนี่ยเกือบแล้วลูกเห็นไหมล่ะพี่รอก่อนหนูขอเวลา สัก3 นาที
เอา20แล้วนี่
ไหนโอ้ย20เร็วมาก เฮ้ย
<laughs>
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ยังไม่ถึง10 วิเลย500,000ใจเหรอ
20แล้ว
เย้
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยคร
ใช่ครับขอบคุณทุกคันมากเลย
บ
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับขอบคุณที่ รักเก่งน้ำปิงรักโกแฮเอ้ยโกสกินลืมผิดแบรนด์พี่ขายของเยอะพี่ขายของเยอะพี่พูดพี่ขายของแบรนด์อะไรแบรนด์นะครับขอบคุณแฟนๆที่เข้ามานั่งตรงนี้ด้วยนะครับที่มา support กันในนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกับเก่งน้ำปิงในโอกาสหน้านะฮะกับโกสกินแล้วก็งานอื่นๆของเก่งน้ำปิงนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณทีมหน้าจอด้วยนะคร
บ
ขอบคุณทีมหน้าจอด้วยนะคร
ับ เทรนที่หนึ่งเลยเก่งัมากน
บ
เก่งมาก
ะเจอกันครับ
ขอให้ทุกคนได้โพลารอยด์นะ
นี่เพราะว่าแล้วเราเดี๋ยวอันนี้ตัดเข้าโฆษณาเขาดาวไปแล้วก็ระวังเคลียร์หน้าเซต นะครับทุกคนครับบ๊ายบายเอาให้โอกาสกูได้พูดหน่อย <laughs> บ๊ายบายนะ ตัดเข้าโฆษณาเขาดาวนะครับผม ถูกต้องมิวใหม่นะมิวใหม่ ไม่ปิด